ช่วงท้ายๆของเดือนชะอ์บานเนี่ยห้ามถือศีลอดสำหรับ
มีหะดีษบอกว่าห้ามถือศีลอด ก่อนรอมฎอนเดี๋ยวมีหะดีษบอก1วันหรือ2วัน
อืม
แต่ใน1วันหรือ2วันนั้นเป็นการถือศีลอดอิฮติยาต เพื่อจะเข้ารอมฎอน
ครับ
อันนี้ผิด
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นการถือศีลอดที่ต้องชดใช้ เป็นการถือศีลอดที่ต้องชดใช้หรือเป็นการถือศีลอดที่เขาถือศีลอดประจำอยู่แล้วมันไปตรง
ครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ยไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าเจตนาถือศีลอดก่อน เพื่อที่จะ ยังไงก็เผื่อไว้เผื่อจะเข้า
อืม
ไอ้กรณีอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันจะทำให้อะไรมันจะทำให้การถือศีลอดกับสุนัตกับศีลฟัรดูเนี่ยมันมาเชื่อมกัน
ครับ
นะ ทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันอัครกอฎออิลาอายะติยารอมฎอนอาครฟะละฮูฮาละตัน คนที่ล่าช้าการชดใช้ จนกระทั่งเข้าสู่รอมฎอนถัดไปเนี่ยมันจะมีสองสภาพการด้วยกัน
อืม
อันนี้ชี้แจงท่านจะได้เข้าใจ อายะกูนามุฟัรริตัน อันนี้ถือว่า เป็นผู้ที่ เพิกเฉยละเลย
อืม
นะ วะฮาซาอาซิม กรณีอย่างนี้ถือว่ามีความผิด อะลัยฮิตเตาบะห์มินฮาซัลฟิอ
ครับ
จำเป็นที่จะต้องเตาบะห์ตัวจากการกระทำดังกล่าว ตรงนี้ถือว่าจำเป็นเลยนะ
อืม
ถึงแม้ว่าปราชญ์บางคนจะมีทัศนะว่าถ้าเข้าสู่กรณีนี้เนี่ยคุณจะต้องกอดอแล้วก็จ่ายอาหารให้กับมิสกีนด้วย แต่ว่าถ้าไปดูทัศนะที่รอเยะที่สุด ที่มีน้ำหนักก็คือว่าให้ชดใช้อย่างเดียว ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายอาหารที่เป็นกัฟฟาเราะห์
อืม
ถามว่าปราชญ์มีความเห็นแตกต่างไหมมีบางคนบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นกรณีเพิกเฉยละเลยเนี่ย นอกจากถือศีลอดแล้วเนี่ยจะต้องจ่ายอาหารกับมิสกีนด้วยเป็นค่าปรับเป็นกัฟฟาเราะห์
ครับ
เนื่องจากความเพิกเฉย
อืม
อันนี้คือทัศนะที่หนึ่งทัศนะที่สองบอกว่า อาดามุวูญูบิลกัฟฟาเราะห์ ไม่วาญิบต้องจ่ายกัฟฟาเราะห์ วะฮาซาฮุวัรรอญิฮ์
อืม
อันเนี้ยถือมีน้ำหนัก
อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมโอ้นี่อันนี้เป็นกฎสำคัญเลยนะ ลายายูซุอิลซามุนนัสบิชัยอิลลาดะลีละอะลัย เหตุผลเขาก็บอกว่าไม่อนุญาตให้เรากำหนดสิ่งที่จำเป็นต้องกระทำนอกจากสิ่งนั้นมีหลักฐานรองรับ
อืม
แปลว่าการที่จะบอกว่าต้องถือศีลอดและจ่ายกัฟฟาเราะห์ด้วย ถือศีลอดแล้วจ่ายอาหารด้วยเนี่ย มันแปลว่าเรากำลังกำหนดสิ่งที่จำเป็น ต่อคนคนหนึ่งที่ขาดโดย ละเมิดฝ่าฝืนละเลยเนี่ย
ครับ
ว่าจะต้องทำสองอย่าง เขาบอกว่าจะกำหนดได้ก็ต่อเมื่อมันมีหลักฐาน
อืม
เพราะการที่เราจะกำหนดว่าไอ้นั้นจำเป็นต้องทำอันนี้จำเป็นต้องทำต้องกลับไปดูหลักฐานเพราะเรากำหนดเองไม่ได้นี่คือศาสนา
อืมอืม
แล้วเขาก็ยกตัวอย่างว่าฟะมันกานะมินกุมมารีดอนเอาอาลาซาฟรินฟะอิดดะตุมมินอายามินอุคร
อืม
ยกอายะนี้ขึ้นมาเลยในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะที่184ใครก็ตามที่ป่วยหรืออยู่ในการเดินทาง สิ่งที่เขาจะชดใช้คืออะไรอิดดะตุมมินอายามินอุครแปลว่าให้ชดใช้ ในวันอื่น ตามอะไรตามจำนวนวันที่ขาด
ตามจำนวน
ฟะอิดดะตุมมินอายามินอุคร ฉะนั้น ในอายะนี้เนี่ยเขาบอกฟะลัมยะมุริลลาฮูมันอับตอรฟีรอมฎอนอิลลาบิลกอฎอฟะกัด
อืม
เขาบอกว่าอายะนี้บ่งชี้ชัดเจนว่าอัลลอฮ์ไม่ได้มีคำสั่งไปยังคนที่ไม่ได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนอกจากเรื่องของการชดใช้เท่านั้น
อืม
วะลัมยะซกุริลอิตอาม ไม่ได้พูดถึงเรื่องการจ่ายอาหารเลย
ครับ
ด้วยเหตุนี้เนี่ย เมื่อหลักฐานจากตัวบทเป็นเช่นนี้ และนี่คือตัวบทจากอัลกุรอาน
อืม
ทัศนะที่มีน้ำหนักก็คือถึงแม้ว่าท่านฟังหน่อยดีนะฮะ ถึงแม้ว่าท่าน จะ ไม่ได้ถือศีลอดด้วยเหตุแห่งเพิกเฉยละเลย
ครับ
จนกระทั่งไปเข้าสู่รอมฎอนแน่นอนท่านมีความผิดต้องเตาบะห์ตัวแหละ
อืม
แต่ถามว่าเมื่อเตาบะห์ตัวแล้วพ้นไหม ไม่ได้พ้น ท่านต้องกอฎอด้วย
ครับ
เพราะอะไรเพราะการเตาบะห์ตัวเนี่ยเตาบะห์มาจาก การที่ท่านไม่ได้เห็นความสำคัญในการชดใช้ในเวลา
อืม
ไม่ได้แปลว่าเตาบะห์ตัวจากการที่ท่านไม่ได้ถือศีลอดแล้วเตาบะห์ตัวแล้วพ้น
อืม
เตาบะห์ตัวจากความผิด เพราะการที่ท่านไม่ได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันเกิดจากเหตุ
ครับ
แต่สิ่งที่ท่านเตาบะห์ตัวคือจากความล่าช้าที่ไม่มีเหตุทางศาสนาต่างหาก
อืม
เตาบะห์ตัวจากความผิดนั้นแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้องกอฎอตามจำนวนวันที่ขาด
ที่จำได้
ที่จำได้
อืม
และการให้อาหารเสริมไปด้วยแปลว่า บวกไปด้วยกับการชดใช้เนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยทัศนะนั้นเป็นทัศนะที่ ยังขาดน้ำหนัก
อืม
ทัศนะที่มีน้ำหนักก็คือทัศนะที่มีอัลกุรอานรองรับว่าฟามังกานะมิงกุมมารีดอนเอาอาลาซาฟรินฟาอิดดะตุมมินอายามินอุคร
ครับ
บอกให้รู้ว่าคนที่ขาดจำนวนเท่าไหร่ก็ไปชดใช้จำนวนวันเท่านั้น
อืม
นะ นี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองเขาบอกอัลลายะกูนามุฟาริตัน กายัสตาเมรบิฮิมารดคนที่ไม่ได้เพิกเฉยละเลยหรอก
ครับ
แต่ว่า อยู่ในสภาพที่ป่วยตลอดเลย
อืม
เอาไกรุซาลิกะมินอาซาดหรือว่าอาจจะมีปัจจัยอื่น ที่เป็นอุซรที่ทำให้เขาไม่สามารถ จะกอดอได้จนกระทั่งเข้าสู่รอมฎอนถัดไป
อืม
เขาบอกฟามิสลูฮาซายาญิบุอะลัยฮิลกอฎอมินไกริอิดอามินวะลัยซะอะลัยฮิอิสมุนลิอันนะฮูมะซูรุนเขาบอกกรณีดังกล่าวนี้ ก็จำเป็นถึงแม้ว่าเขาจะมีอุซรนะ
ครับ
ในการที่จะไม่ได้ชดใช้ ในเวลาที่ควรจะต้องทำเพราะเขามีอุซร
อืม
ถึงแม้อย่างนั้นก็ตามแต่เขาก็ยังจำเป็นต้องกอดอ แต่ไม่ต้องกอดอแต่เป็นการกอดอที่หนึ่งไม่ต้องจ่ายอาหารแน่นอน
อืมครับ
สองเขาไม่มีความผิดในการที่เขาล่าช้าไปจนกระทั่งถึงรอมฎอนถัดไป
ครับ
เหตุผลที่เขาไม่มีความผิด เพราะเขาอยู่ในหมวดของผู้มีอุปสรรค
อืม
ซึ่งต่างจากกรณีแรก
ใช่
กรณีแรกเนี่ยไม่มีอุปสรรคอะไร
ครับ
แต่เพิกเฉยละเลยอันนั้นมีความผิดแล้วก็ต้องกอดอ
อืม
ส่วนกรณีคนที่สองเนี่ยไม่มีความผิดแต่ก็ต้องกอดอ
อืม
ทั้งสองกรณีต้องกอดอหมด
ครับ
นะครับ ประการต่อมาฮุกกลมที่เกี่ยวข้องเขาบอกวะรดะหะดีซุนฟีฮิอันนะฮยุอันอิบติดาอิซอมบะดันนิสฟิมินชะบานมีหะดีษที่บอกว่าห้ามเริ่มต้นถือศีลอดหลังจากครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานไปแล้ว
อืมหมายถึงว่าถือศีลอดซุนนะห์หรือว่า
สุนนะ แปลว่า
ชดใช้
คือถ้าชดใช้เนี่ยมันได้ทั้งเดือนครับ
ได้ทั้งเดือน
ไอ้กรณีอย่างนี้คือถือศีลอดแปลว่าไปเริ่มต้นถือศีลอด หลังจากครึ่งหนึ่งของเดือนชะบาน
ครับ
นะ อิดันตอซาฟะชะบานฟะลาตอซูมู เมื่อถึงครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะต้องไม่ถือศีลอดละ
อืม
แต่ว่าเวลาแต่ถ้าเกิดท่านถือมาตลอด
ถือสมมติว่าถือจันทร์พฤหัสมา
แล้วมันไปอยู่หลังจากครึ่งหนึ่งไม่เป็นไร
อืม
แต่ตรงนี้หมายถึงไปเริ่มต้นถือศีลอดสุนนะ
ครับ
ครึ่งหลังไปตรงนี้หะดีษพูดชัดเจน นะครับ ถึงแม้ว่าหะดีษบทนี้อาจจะมี ความเห็นต่างๆของนักหะดีษในสถานะก็ตาม
อ๋อ
แต่ว่ามีปราชญ์ที่บอกว่ามันอยู่ในสถานะที่ใช้ได้
อืม
แต่ปราชญ์บางคนก็ ถือว่าหะดีษบทนี้อยู่ในสถานะที่อ่อนก็ไม่เป็นไร
อืม
ถึงแม้ว่า จะมีการวิจารณ์ในเรื่องสถานะแต่ว่าหะดีษบทนี้เนี่ยก็บอกให้เรารู้นะครับว่าในกรณีที่เป็นการเริ่มต้นถือศีลอด ในครึ่งหลัง
ของเดือนชะบาน
ของเดือนชะบานเนี่ยไม่สมควรทำแต่ถ้าท่าน
อืม
ถือศีลอดจันทร์พฤหัสหรือว่าเดือนละ3วัน คำว่าเดือนละ3วันเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไปอายามุลบีดนะ
อ้าวเหรอ
ครับวันไหนก็ได้ใน3วันหรือในวันที่ศาสนากำหนดในวันที่อายามุลบีด
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
บางทีเราสะดวก3วันนี้เราก็ ถืออด3วันแต่ว่าให้เป็น3วันใน1เดือน
อืม
นะ หรือจะถืออดจันทร์พฤหัสแต่ว่าไอ้จันทร์พฤหัสเนี่ยมันมีทุกอาทิตย์ไง
อืม
จันทร์พฤหัสที่1จันทร์พฤหัสที่2จันทร์มันก็ไปอยู่หลังครึ่งหนึ่งอันนี้ไม่เป็นไรนะอันนี้ไม่ได้มีความผิด
ใช่